ใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ห้าใบเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้สับไพ่นะคะ พอดีปวดข้อมือเนาะ ใช้วิธีการเกลี่ยไพ่เอานะคะ กรีดไพ่เอาเนาะ สิบเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันมองโลกในแง่ดีนะคะ พร้อมเริ่มต้นใหม่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่ พร้อมจะนับหนึ่งใหม่ได้เสมอไม่ว่าชีวิตจะพบเจอกับอะไรมีกำลังใจที่ดีมีพลังบวกมากๆนะคะ มีหัวใจที่มั่นคง มีความรักที่มั่นคง เป็นคนที่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ่อยๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แสวงหาโอกาสดีๆให้กับตัวเอง เป็นคนที่รักครอบครัวสนิทสนมกับครอบครัว หรือว่าครอบครัวของคุณอาจจะเป็น เป็นคนที่ช่วย support ช่วยสนับสนุน เป็นแรงเป็นกำลังใจให้คุณตลอดเวลานะคะ พลังงานที่ขึ้นมาคือสวยมากๆ ครอบครัวดีโอกาสดีๆ ความรักที่ดีนะคะ กำลังใจดีแล้วก็การเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าคนที่กำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณนั้น เขาจะเป็นใคร ขอห้าใบเหมือนเดิมนะคะ ขอห้าใบเหมือนเดิม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดอะมูนพลังงานของคนราศีมีน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของเขา พลังงานของเขานะคะ เป็นคนวิตกกังวลวาวุ่นใจมีความเครียดนะคะ มีความกลัวพลังงานของเขา ภายในใจของเขานะคะ มีพลังงานลบหรือว่ามีความเนกาทีฟ มีความกลัว มีความวาวุ่นใจนะคะ ภายนอกนะคะ อาจจะดูเป็นคนที่ร่าเริงสดใส เข้าสังคมได้ พูดเก่งคุยเก่งนะคะ อัธยาศัยดีนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ แต่ว่าลึกๆในใจนั้น เป็นคนที่เก็บซ่อนอาการมากๆ เป็นคนที่ไม่ล้อเล่นกับอะไรเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่เครียดจัดก็ได้ จริงจังกับทุกเรื่องราวก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้มีความเครียด เครียดสะสม เครียดหลายๆเรื่องนะคะ แต่ว่าไม่แสดงออกให้ใครแล้วก็ไม่บอกให้ใคร พลังงานของความทรมานใจ ความว้าวุ่นกังวลใจนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังรอคอย คนในใจที่เขากำลังรอคอยนะคะ เรื่องราวที่เขากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอย แล้วก็มีความหวังในการ ในการรอคอยนั้น หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคู่อาจจะเริ่มศึกษานิสัยใจคอกันนะคะ เริ่มเรียนรู้กันและการพลังงานของสามถ้วย เพิ่งออกเดท เพิ่งเรียนรู้ เพิ่งรู้จักนะคะ อยู่ห่างไกลกันด้วย เขาก็เลยมีความว้าวุ่นใจเกี่ยวกับคุณนะคะ พลังงานของคุณเหมือนยังไม่อยากผูกมัด ยังไม่อยากชัดเจนนั่นเอง แต่บางคู่นะคะ หากว่าเป็นแฟนเก่าคนรักเก่า มีเกณฑ์ว่าตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วก็ความรักครั้งใหม่ของคุณค่อนข้างจะมั่นคงพอสมควร พลังงานของเขาหากว่าเป็นคนเก่าก็เลยมีความว้าวุ่นทรมานใจ แอบมองแอบดูคุณนะคะ นึกถึงเรื่องราวที่เคยมีร่วมกัน ช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงทรมานใจนะคะ การคิดถึงคุณทำไมถึงทำให้เขารู้สึกทรมานใจนะคะ ขอเหตุผลในการทรมานใจของเขา ห้าใบนะคะ หกถ้วยนะคะ อยากคืนดี เก้าถ้วย ตัวเลือกทางเลือกนะคะ ความเจ้าชู้ The Hierophant นะคะ เสือสิ้นลายหรือเปล่า สองไม้อยากได้โอกาสที่สอง อยากได้โอกาสอีกครั้ง สี่เหรียญหัวใจยังเป็นของคุณยังไม่ลืมคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคนที่กำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเคยรัก คนเคยรู้จัก พลังงานของคุณที่ขึ้นมานะคะ เหมือนคุณได้เริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่ พบเจอรักที่ดีนะคะ รักครั้งนี้เติมเต็มกันและกันแล้วก็มีเกณฑ์จะสร้างครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะ ส่วนตัวเขาหากว่าเป็นรักเก่ารักที่จบสิ้นกันไปเนาะ มีความว้าวุ่นใจ มีความคิดถึง มีความอยากกลับมา นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันที่เขาปล่อยมือจากคุณที่เขาทำเสียไปก่อนหน้านี้ พลังงานของควีนถือไม้เป็นคนนิ่งๆนะคะ ภายใต้ความนิ่งนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ภายในใจมากมายเนาะ ความหม่นหมองความเศร้านะคะ ความเสียใจ ความทรมานใจ ความทุกข์ใจ ความเครียดนะคะ เครียดที่นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันกับคุณ แอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็อยากหยิบยื่นความรักให้กับคุณอีกนั่นเองนะคะ ความทรมานใจของเขา เพราะว่าเขายังไม่ลืมคุณ แล้วก็เขาอยากกลับมาหาคุณนั่นเอง ก่อนหน้านี้อาจมีความเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนจากคนเจ้าชู้เป็น The Hierophant แล้วนะคะ เป็นผู้ใหญ่มีความนิ่ง ความเจ้าชู้ไม่มีแล้ว เสือก็คือสิ้นลายไปแล้ว อยากได้โอกาสที่สอง เก็บหัวใจไว้ให้คุณ อยากรีเทิร์น อยากกลับมา แต่เหมือนว่าอาจจะไม่มีโอกาสแล้ว เพราะว่าพลังงานของคุณเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ ได้ชีวิตใหม่ ได้เปิดใจให้คนใหม่ไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกทรมานใจ เพราะคิดถึงคุณนะคะ ได้แต่คิดถึงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ ติดต่อมาก็ไม่ได้นั่นเองนะคะ